สุครีบคุณสวา ยกโยธามายังสนามรบพบทัพยักษ์ จึงตรัสสั่งให้พ้นพักพ้นลงไว้ ตามตำแหน่งที่ คอยฟังฝ่ายอสุรีจะว่าค้านประการใด ตามทำนองยุทธวินัยแต่เดิมมา
อุปราชเมืองลงกา นามพญากุมภกัน ประทับอยู่ บนราชรถสุวรรณทำกลางวางพลมาน งามประดุจ องค์เท้า มัทวานเอี่ยมไพชยนต์ งามทั้งโยธี รีพล ล้วนแต่กลั่นกลา พอ ถอดทัศนาเห็นสุครีบคุณกระบี่ คุมพลและโยธี ออกมาชิงชัย จึงมานิ่งคิดแต่ในฤทัยว่าสุครีบนี้ มันรุ่งเรืองฤทธี และแกล้วกล้า เมื่อครั้งก่อนออกไปหักชัดในลงกา ราชธานี ถ้าแม้นเรา จะรีบเข้ารบรับกับคุณกระบี่ คงจะพระชัย จำจะหาอุบายให้มันนั้นใส อ่อนฤทธา แล้วจึงจะเข้า ยุทธนาต่อภายหลัง ดำริพลางทางร้องสั่งนายสารถี ให้เลื่อนราธา ว่าโยธี ออกมา นาทัพชัย แล้วจึงมีวาจา ปลาใส ว่าเวยเฮ้ยไอ้สุครีพ มึงนี้เห็นที จะมาสิ้นชีพเพราะมือยักษ์ ด้วยมึงนั้นมันสามและกำศักไม่แก้วกล้า ไปมุดเกสีเป็นขี้ข้า ไอ้มนุษย์ แล้วจะรุ่งเรืองฤทธิรุธ ได้อันใด กูคือกุมภกันชาญฤทธิไกร อุปราชเมืองลงกา จะสังหารพระชีวามึงนั้นให้บรรลัย
ชะชะเจ้ากุมภกรรณช่างอวดฤทธิไกร ว่าเก่งกล้า กูก็เป็นอุปราชา เมืองขีดขิน อันยศถาโสภานิน ก็เท่ากัน เมื่อกี้มึงมาเอ่ยอ้างว่าฤทธิ์ของกูนั้นไม่เกรียงไกร เฮ้ยมึงดูแต่ฉัตรใหญ่ ในลงกา กูยังหักยักษ์ทับพระสุธา จนป่นปี้ มาดแมนอสุรีเกรงจะวายปราณ จงมาสารภาพก้มกราบกรานที่บาทา กูจะยกโทษโปรดเกษาไม่ฆ่าตี
แม่ไอ้สุครีพขุนกระบี่ปากโว คุยโตนัก ทำยิ่งยวดมาอวดยักษ์ว่าสักดา อันตัวมึงไม่ขรณาฝีมือกู เมื่อกี้มึงทะลึ่งชูเรื่องหักฉัด กูจะบอกให้หายให้ข้องขัดอัดอุรา อันชัดชัยในลงกา มีมานาน เรียกให้โก้ ของโบราณก็ยังได้ ถึงมึงไม่หักมันก็จะพังไปตามกาลเวลา แต่เมื่อมึงอาจองค์ทนงฤทธา เป็นไรมี จงไปถอนพฤกษีต้นรังใหญ่ ในทวีปอุดร ถ้าแม้นมึงถึงถอนเอามาได้ กูจะเลิกทัพกลับไปไม่ราวี
นี่แน่กุมภกรรณอสุรีมึงจงคอยดู กูจะยกพลกระบี่พักอยู่ณที่นี้ แล้วกูจะไปถอนต้นพฤกษีมาให้ ทัศนา ว่าพางสร้างโยธาพ้นผ้านอน ให้คอยอยู่อย่างสะน้ำร่ำร้อนพ้นพัดกาย แล้วสำแดงแพงฤทธิไกร เหาะขึ้นอัมพร ตรงไปยังทวีปอุดรในทันที บัดนี้เถิด